ตอนเนี้ยก็คือ น้าน่ะสั่งตัดมาจากออสเตรเลียเลย ก็คือกะว่าฝนตกอ่ะเราจะมีชุดกันฝนกัน นี่สั่งตัดพิเศษเลยเนี่ย แขนเอาตรงไหนเลือกเอาเลย เอาแขนลงมา
ที่
ใช่ปะ อันนี้หมวกนี่มาจากสวิตเซอร์แลนด์
คือเร็วจ้ะ
โอ้อันนี้ free size ลืมไป ชื่ออะไรครับ
สุรเดช
สุรเดชนามสกุลอะไรครับ
หอมหุ่น
วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันที่2
วันที่2เป็นวันสำคัญยังไงครับกับประเทศชาติ
คือวันแม่
วันแม่ใช่ไหมครับวันแม่เราต้องทำอะไรครับ
ทำดีเพื่อแม่
ทำดีเพื่อแม่ใช่ไหมครับ นี่ครับวันแม่ต้องทำดีเพื่อแม่ เรากำลังจะทำกันอยู่ครับ จะพาลูกเขาไปตายไหมเนี่ย
ชนะเขียวบ้าอุยานอ่ะ
เดี๋ยว ใจเย็นนิดนึง
หลอก
เดี๋ยวขมแมวนิดนึงขมแมวนิดนึง
เดี๋ยว
เรียบร้อย ชื่ออะไรครับ ดำรงพลคนแรกชื่ออะไรนะ
ไม่ใช่ครับ
ชัยเชษฐ์แล้วเวลาไปกับอานี่ให้เรียกอะไรเนี่ยเรียกพี่ดีกว่า เรียกชัยเชษฐ์ แสดงว่าแม่ดูหนังจากวงบ่อย หัวเราะ จะรู้
ใช่ ไอ้ที่บ้าอุยานเนี่ย
เฮ้ยเอาภาษาไทยเว้ย แปลไม่ออก เคยขึ้นไปไหมครับ
ครับ
เคยไปกี่รอบแล้วครับ
มา
ไปกลับใช้เวลาเท่าไหร่ คือไอ้ตัวเนี้ยมันมีเทคนิคอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดหิมะตกอะเราสามารถคุมแล้วก็เจาะรูได้
ไปซ้ำอ่ะ
มันจะ ไม่โดนหิมะกัด เห็นไหมครับ หา แล้วเคยไปตอนฝนตกไหมครับ ไม่เคยใช่ไหมครับ มันเป็นเกียรติไหมครับครั้งนี้คิดว่า เป็นเกียรติ <laughs> หรือขี้เกียจ โอเค
บุกภัยแก่
อะไรนะ ไปกลับนี่ใช้เวลาประมาณ ขึ้นไปถึงนู่น กล้องซูมหน่อยครับยอดเขาครับ บนเรากำลังจะไปบนนู้นชี้หน่อยชี้หน่อยเลย ชี้หน่อยเลยนู้นบนนู้น เคยไปเดินไปถึงเนี่ยใช้เวลานานเท่าไหร่เอ่ย
3 ชั่วโมง
ขออีกทีนี้
น้องคนนั้นบอก30 นาทีคนนี้บอก 3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมง 30 นาที
ครึ่งชั่วโมงใช่ไหมคะ
วิ่ง
แค่ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้วแล้วทำไมนี้บอก3 ชั่วโมงอะ ไอ้นี่ไปนอนกลางทาง
ไม่ใช่เหรอ
โอเค ไป